นี่ของของคุณพ่อทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเพราะผมเสียเองแต่ผมไม่เอามาเนี่ย
อ๋อ
หลักๆท่านพ่อพ่อจะเอาองค์ที่เขาเก็บเก็บไว้พวกนี้ฮะ บางองค์ก็เป็นตั้งแต่สมัยคุณปู่ครับ แล้วก็มีบางองค์ที่ได้มาได้ได้มาจากเจ้าพลสฤษดิ์
อื ม
เอ่อ เจ้าพลสฤษดิ์นะ เคยได้ยินไหมฮะแต่ก่อนนะครับท่านอา
อ่าเคยได้ยินครับเคยได้ยินครับ
ผมว่าผมรู้จักกับคนคือญาติญาติท่านนะครับในคนครับ
โอ้เนื้อเนื้อสุดยอดอะ เนื้อสุดยอดครับ โอเคครับ
แอบดูนะเดี๋ยวโอกาสก็ดูหน่อยนึง เออแต่เออพอจริงๆด้วยแต่ว่าเนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อสุดยอดเนื้อสุดยอด
เนื้อแห้งมากเลยเนาะ
ครับ
จริงด้วยว่ะ มันมีความเก่าของเนื้อมากเลยอะ มวลสารก็ชัดเนาะ จริงด้วยอะ
ดูง่ายครับดูง่ายผ้าดูง่ายครับชุดนี้ สีองค์นี้ดูง่ายเลย
ต้องแกะบ้างหลังมันไม่ต้องจะแกะไหมฮะ แต่งัดมาต้องระวังแตกใช่ไหม
ใช่ผมกลัวแต่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ
ข้างหลังก็สวยเห็นพ่อบอกว่าต้องต้องใช้อะไรใช้อะไรนะใช้ตัวอะไรอะไม้จิ้มฟันว่ะฮะ
ครับ นี่นะครับ
จะแกะมันไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเห็นเนื้อก็โอเคแล้ว
วันนี้ไม่ต้องนะ โอเคครับ
เดี๋ยวมาลงกล้องก่อน
อันเอ๊ะ
องค์ไหนก่อนนะองค์องค์นี้องค์นี้
ใช่เอ๊ะหรือองค์นี้องค์นี้ก่อนนะองค์นี้ครับ
ขอขอดูเนื้อองค์นี้ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อได้ได้ครับ
อันนี้เป็นบางขุนพรหม
ผมมีสององค์อีกองค์นึงเป็นพิมพ์สังกะสีนะผมพ่อเด็กๆไอ้น่าจำได้ว่าพ่อผมไปเอามาเลยมาขัด
ครับ
ตอนหลังมีคนจะขอเช่าห้าแสนไม่ให้เสียดายเนาะ น้ององค์นี้ผมเฉยๆนะว่าอย่างว่าของพ่อนะ แต่เห็นผมเห็นเขาปั่นราคากันน่าดูใช่ไหมสมัยนี้บางคนใช่ไหม
ครับใช่ใช่
วันก่อนดูของใครว่าจะเทียนชื่ออะไรนะโทนบางแคว่ะไอ้นี่ก็ผมแบบเนาะ
โอ้นั่นเขาแบบ
คล้ายๆมาเฟียเลยนะ
นักนักเลงพระอยู่แล้วครับอันนั้นครับเหมือนเขา โดยตรงนะครับ โอ้นี้สุดยอดแล้วครับ
องค์ไหนฮะนี่เหมือนกัน
สี่องค์นี้สุดสุดยอดอยู่แล้ว <laughs> อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆมาเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกสองสามองค์ที่นี่
ครับนี่เกศบัวตูม แต่นี่เนื้อขาวเนื้อขาวไม่แน่ใจว่าล้างมาหรือเปล่า
บางองค์จะล้างมาครับ
ใช่ผมว่าองค์นี้น่าจะล้างมา
บางองค์ล้างเพราะว่าเพราะว่าพ่อผมช่วงก่อนเคยเห็นแต่ก่อน
แต่ว่าเนื้อนี่ดูง่ายเลยนะครับ
เห็นบางคนพ่อผมเขาล้างเองแล้วแต่ก่อนนะไม่เห็นแต่ก่อนช่วงก่อนนะมีเห็นมานั่งล้างกันเองผมก็เสียวแต่เขาก็เล่นพระอยู่นะรู้จักเยอะเนี่ย
เนื้อดูง่ายครับเนื้อดูง่าย นี่เป็นเนื้อวัดระฆัง องค์ไหนนะที่ผมยังไม่ดูองค์นี้องค์องค์องค์นี้ยังไม่ส่อง
เอ๊ะองค์นี้สองตะกี้ที่แกะมาป่ะครับ มีมีองค์นี้ไหมที่ไม่ได้ส่องหรือเปล่า
ใช่ใช่พิมพ์ใหญ่ยังไม่ส่องครับ
ยังไม่ได้ส่อง อืมแต่พิมพ์ก็ได้ได้จริงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เนาะซุ้มซุ้มจุดขอบขอบหลังขอบข้างล่างเนาะ ผมผมพอรู้เนี่ยเนี่ยไหล่ซ้ายยกลึกอันนี้ไปด้านซ้าย เนื้อแห้ง
พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมผมยังไม่ส่อง
ใช่
โอ้สวยทั้งสี่องค์ สวยทั้งสี่องค์เลย <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่างผมเดี๋ยวผมให้ดูครับ
ครับ
บอกบอกเก๋ไว้ศึกษาเอาไปถ่ายรูปเล่นกันสบายสบาย
โอเค โอ้โหได้ได้เห็นพระแบบเนื้อสวยจัดเลย สี่องค์ สี่พิมพ์
โอ้อันนี้สีพิมพ์หมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับสี่พิมพ์
โอ้ถึงไม่น่า
พิมพ์ใหญ่
ไม่น่าพ่อ
เกศบัวตูม
ถึงไม่น่าเขาคัด
ฐานแซม
เขาคัดมาให้วะเนี่ยผมเข้าใจละ
ครับ
ตอนแรกผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
ครับ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพิมพ์ใหญ่
อันนี้เป็นเกศบัวตูมใช่ไหมครับ
เกศบัวตูม
อันไหนอันไหนเป็นหาแซมครับหาแซมอันนี้
อันนี้ฐานแซม ใช่ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นพิมพ์ของบางขุนพรหม
โอ้โหอ๋อจำได้ละที่เป็นที่เป็นเออที่ที่มีหูเลยนะหูช้างมาครับไม่ใช่หรือสักอย่าง
ครับ ครับ เป็นเป็นบางขุนพรหมอันนี้เป็นบางขุนพรหมใช่
ของผมอ๋อโอเคโอเคคุ้นละ เห็นเขาพูดเหมือนกัน
เนื้อสวยเนื้อสวยเลย โอเคครับ
โอเค
โอ้โหขอบคุณมาก <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างมาให้ดู โอเคโอเค
เดี๋ยววันไหนมามารับแฟนเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูให้ครับ
ได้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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูที่บ้าน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมไปลงช่อง
โอเคฮะเอาเลยครับขอบคุณมากนะครับไปลองดูขำๆเราก็สนุกดี
<laughs> โอ้ได้เห็นพระแบบ สุดๆแล้วนะครับเนื้อสุดๆแล้ว
ผมมีเยอะ แต่ผมจะเล่นพระใหม่ไงใช่ไหมผมเล่นเองพระใหม่เยอะ
อ๋อครับ
เล่นแบบพระช่วงนั้นหลังหลังปีสองพันห้าร้อยครับ ผมว่ามั่นใจพวกนี้ผมดูผมไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่ไงผมว่าแม่งไปชอบมาปลอมปลอม โอเคฮะเอาไว้เอาไว้บอกเก๋ทีเนาะ
อ่าได้ครับ ได้บอกเก๋อีกทีหนึ่ง
แต่ว่าผมผมจริงสมัยนั้นเนี่ยตอนพระพระพวกนี้จริงๆเขาบอกว่ามีเป็นล้านองค์ไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เนาะ มีเป็นหลักล้านองค์นะใช่ป่ะ แต่ว่าแต่ของปลอมแม่งก็เพียบเหมือนกันนะ
มี ใช่ของปลอมเพียบครับ
ปลอมมันเยอะมากอ่ะ
ครับคุณหมอสวัสดีครับโอ้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะยินดี
<laughs>
แฟน
อะไรนะ เออเดี๋ยวผมให้คุยก่อน ไม่ไม่แล้วออกไปขอโทษนะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
ไปแล้วนะมาส่งมาที
ไป
ไปแล้วเลย
สวัสดีครับ รับรับ
แหมเอารวยเลยนะเพื่อนมึงสงสารสองแสนห้าขอคนเหลือหมื่นหนึ่งไหมไหม ไป
ไป ไปเลยเปิดไปเลย
ไม่เอามันมีรูป
เปิดเปิดให้หน่อยมัน โอเค ครับ ได้มาเห็นพระหมอด้วย
คะ
พระของหมอหมออะไรนะ
หมออิง
หมออิง
มีสมเด็จไหมล่ะ
สมเด็จสี่องค์เลย
หมดเลย
ทั้งหมดเลย สวยด้วย
ถามเขาไหม
ถาม
แล้วเขาว่าไง ไม่ให้
ไม่ <laughs> ไม่ให้ไม่ปล่อย <laughs> ดูแล้ว ไม่ธรรมดา พ่อพ่อเก็บดีพ่อเก็บพระดี
คุณพ่อมั้ง
ใช่
เพราะคุณพ่อจะชอบสะสมของ
ใช่ใช่ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้นะครับมา ส่องพระของคุณหมอนะครับหมออิงหมออิง โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ พระสวยพระแท้